หลังจากที่เหล่าท่านโสจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่พวกเขาเองได้มาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้วก็รู้สึกตกใจมากพอสมควรไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอกับพระเอกและก็ท่านโสฟ้ามือโลหิตอยู่ด้วยกันในสถานที่แห่งนี้แต่เนื่องด้วยที่ท่านโสวูจี้หวังตัวเขานั้นก็พอจะรับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าลูกชายของเขานั้นได้ตายไปแล้วและก็ยังตายด้วยน้ำมือของพระเอกอีกด้วยก็เลยไม่รอช้าในการพุ่งเข้าไปเพื่อจัดการฆ่าพระเอกทิ้งไปแต่ทว่าพระเอกก็ไม่ได้เป็นกังวลแต่อย่างใดแถมก็ยังได้บอกให้ท่านโอโซฝ่ามือโลหิตไปป้องกันการโจมตีของท่านโสคนนั้นเอาไว้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็ถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นเป็นอะไรไปรับรองได้เลยว่าข้อตกลงก่อนหน้านี้ที่สัญญากันไว้มันจะต้องสำแดงผลอย่างแน่นอนครับจนท้ายที่สุดแล้วท่านโซฝ่ามือโลหิตตัวเขาเองก็ไม่ได้มีทางเลือกอื่นแล้วเพราะตัวเขาก็ไม่อยากที่จะมีเรื่องกับเหล่าท่านโสจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่ช่วยพระเอกไว้ก็จะผิดคำสาบานที่สัญญากับพระเอกไปก่อนหน้านี้สุดท้ายแล้วก็เลยได้พุ่งเข้าไปในการป้องกันการโจมตีของท่านโสวูจี้หวังเอาไว้ได้ทันพอดีนะครับโดยท่านโซฟูจี้หวังตัวเขาเองก็รู้สึกไม่พอใจมากๆแต่ก็ยังสงสัยเหมือนกันว่าทำไมท่านโซฟ้าเมโลหิตมาป้องกันการโจมตีของเขาช่วยเหลือพระเอกที่มาจากอาณาจักรต้าเว่ยแบบนี้ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับก็ไม่อยากที่จะให้มาเกิดการต่อสู้ในสถานที่แห่งนี้เพราะสิ่งสำคัญที่พวกเขานั้นต้องการก็คือสมบัติเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่ามีการต่อสู้และก็ไม่ยอมกันจริงๆวันนี้ก็จะสู้ตายเหมือนกันนะครับท่านโซฟ้าเมโลหิตก็ได้ตอบท่านโซวูจี้หวังไปซึ่งในตอนนี้เราผู้คนก็ต่างไปกันตกใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล่าทุโสจากเจ็ดราชวงศ์อื่นๆพวกเขาเองก็รู้สึกงงเหมือนกันนะฮะว่าทำไมท่านโสฟาเมโลหิตถึงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเอกเช่นนี้แต่ทว่าพระเอกก็ได้ตอบกับท่านโซวูจี้หวังไปว่าที่จริงแล้วลูกชายของเขานั้นยังไม่ตายในการต่อสู้ก่อนหน้านั้นถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะได้เข้าต่อสู้กันไปแต่สุดท้ายลูกชายของเขานั้นก็ยังสามารถมีชีวิตหนีรอดออกไปจากที่ได้ทันพอดีโดยใช้ยันวิญญาณของเขาในการหลบหนีออกไปนะครับจึงทำให้ท่านโซวูจี้หวังก่อนหน้านี้ที่คิดว่าลูกชายของเขาตายแต่พอได้ยินคำพูดของพระเอกว่าลูกชายของเขานั้นยังไม่ตายความโกรธก่อนหน้านี้ก็แบบว่าบรรเทาขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับและเนื่องด้วยที่มันเป็นแบบนี้แล้วท่านโซฟาโมโลหิตก็เลยได้บอกกับทุกคนไปว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็เป็นได้พวกเขาควรจะร่วมมือกันในการเอาสมบัติพวกนี้ออกมาจะดีกว่าจึงทำให้เหล่าท่านโซคนอื่นจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่พวกเขานั้นก็คิดว่าคำพูดและก็ความคิดนี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วนะครับแต่เนื่องด้วยที่ในสถานที่แห่งนี้มันก็มีเพียงแค่สมบัติสามชิ้นเท่านั้นมันก็จะเป็นคัมภีร์แผ่นหยกเป็นคัมภีร์วิชาระดับสูงในการช่วยให้คนที่ดูดซับเข้าไปฝึกวิชาที่แข็งแกร่งระดับสูงได้ชิ้นที่สองก็จะเป็นหม้อเตาวิญญาณนะครับก็จะเป็นเตาหลอมวิญญาณสามารถปรุงยาคุณภาพดีคุณภาพสูงขึ้นมาได้เหมือนกันและก็ชิ้นที่สามมันก็จะเป็นคิดตันระดับสูงนะครับคิดตันที่จะสามารถช่วยดูดซับเข้าไปได้ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นมีพลังที่อยู่ในระดับกษัตริย์ขั้นแรกดูดซับเข้าไปเพิ่มความแข็งแกร่งไปอยู่ในระดับกษัตริย์ขั้นกลางได้เลยนะครับก็เรียกเลยว่ามีแต่สมบัติดีๆเลยก็ว่าได้อยู่ในสถานที่แห่งนี้จึงทำให้ พวกเขาที่มีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับแต่การที่จะเอาสมบัติชิ้นนี้เพียงแค่สามชิ้นมันก็คงจะไม่สามารถแบ่งกันได้แน่นอนนะครับทางเดียวที่พวกเขานั้นจะต้องทำได้ในตอนนี้ก็คือทำการโจมตีพลังโลบาเลียที่ป้องกันสมบัติพวกนี้เอาไว้และถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นสามารถทำแบบนั้นได้และก็วิธีที่สองก็จะเข้าไปแบบเลือกสมบัติตามที่พวกเขานั้นต้องการถ้าเกิดว่าใครคนใดที่เลือกสมบัติเหมือนกันก็ให้คุยกันแบบไหนก็ได้นะครับจนกว่าคนคนนั้นจะได้สมบัติไปครอบครองไปนะฮะและแล้วพวกเขาเองก็คิดว่าแผนการนี้หรือว่าข้อตกลงนี้มันก็เป็นข้อตกลงที่ดีที่สุดของพวกเขาแล้วที่จะทำให้พวกเขาเองไม่ได้ผิดคอกันไปมากกว่านี้นะครับจึงทำให้พวกเขาในตอนนี้ก็ได้ร่วมมือกันในการใช้พลังของพวกเขาโจมตีเข้าใส่พลังโรบาเลียที่ป้องกันสมบัติพวกนี้ไปและแล้วพวกเขาเองก็สามารถทำลายพลังโรบาเลียจนได้ในตอนนี้ก็เลยทำให้พระเอกที่ได้เห็นสมบัติชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นสมบัติแผ่นหยกตัวพระเอกเองก็พอจะสัมผัสได้ถึงสมบัติชิ้นนี้เลยในอดีตชาติปางก่อนตัวเขานั้นได้เคยเห็นสมบัติชิ้นนี้มาก่อนแต่ไม่คิดเลยว่าในตอนนี้จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับแต่ในการที่พระเอกนั้นจะได้ไปเอาสมบัติชิ้นนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันเพราะมันก็ยังมีเหล่าต้องโซจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่ที่คอยจับจ้องต้องการสมบัติชิ้นนี้อยู่นะครับและหลังจากที่บาเรียพลังโรป้องกันในการป้องกันสมบัตินี้ได้แตกสลายไปแล้วพวกเขาเองก็ได้พุ่งเข้าไปเพื่อไปแย่งเอาสมบัติกันนะครับมันก็จะมีราชามือน้ำแข็งรวมถึงราชากายทองคำนะครับตัวเขาเองก็คิดว่าอยากจะได้สมบัติคิดตันระดับสูงนี้แต่เนื่องด้วยที่ทั้งสองคนก็อยากได้เหมือนกันนะครับไม่สามารถตกลงกันได้ในการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นไปนะครับเขาต่อสู้กันไปอย่างสูสีเพื่อที่พวกเขานั้นจะยังเอาสมบัติคิดตันระดับสูงนี้กลับไปให้จงได้เพราะถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นนำกลับไปได้เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับพวกเขาขึ้นมาอีกหนึ่งระดับอย่างก้าวกระโดดแน่นอนนะครับก็เลยทำให้พวกเขาเองก็ได้เข้าต่อสู้กันเพื่อยิงชิงเอาสมบัติชิ้นนี้ไปแต่ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้กำลังสนุกกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้าเดียวมาใหม่ในวันอาทิตย์หน้าละกันนะครับผมสำหรับเรื่องนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับเรื่องใหม่เดี๋ยวก็จะรีบลงให้เลยละกันนะครับบ๊ายบาย